สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาวร้อยเอ็ดมักเฮ็ดเกษตรนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมฟาร์มแหนแดงด้านในกันนะคะ ชุดนี้จะเลี้ยงในอ่างผสมปูนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้สาวร้อยเอ็ดจะพาเพื่อนๆมาชมฟาร์มแหนแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละกะละมังเลยนะคะ แหนแดงชุดนี้เลี้ยงในอ่างผสมปูนนะคะ ขนาด สองร้อยยี่สิบ ลิตรค่ะ ส่วนรายละเอียดการเลี้ยงนะคะ ก็อย่างที่คลิปที่สาวร้อยเอ็ดได้ลงไปนะคะ เลี้ยงแหนแดงในอ่างผสมปูนนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนไปชมคลิป ก่อนๆนี้ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมแต่ละอ่างกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แหนกำลังงามเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ แหนกำลังเขียวเลยค่ะ นี่เลยค่ะ วิธีการเลี้ยงก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เหมือนอย่างที่สาวร้อยเอ็ดได้ลงไปนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆมีอ่างผสมปูนนะคะ แบบนี้ มีน้ำแล้วก็ขี้วัวแล้วก็ดินแค่นั้นเองนะคะ ที่ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ แต่ละบ่อสวยสุขภาพดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆค่ะ นี่ สวยไหมคะ เขาจะมีลักษณะเหมือนตีนตุ๊กแกนะคะ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรค่ะ ไมโครฟิลล่านะคะ จะขยายตัวได้เร็วมากเลยนะคะ สาวละเอียดปล่อยไว้ยังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ดีด้วยซ้ำนะคะ เต็มอ่างแล้ว เนี่ยค่ะ รากก็จะยาว สุขภาพดีมากค่ะชุดนี้ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็โทรมาเบอร์สาวร้อยเอ็ดที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ คือเบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ค่ะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ไปดูอีกชมอีกหนึ่งอ่างนะคะ ชุดนี้ก็สวยมากเลยค่ะ สวยสุขภาพดีมาก นี่ค่ะ เลี้ยงไว้หลายอ่างมากเลยนะคะ ฝั่งนี้น่าจะประมาณ ห้าสิบ อ่างได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้ออ่างแบบนี้ได้ตามร้านที่ขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างบ้านนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ ค่อนข้างทนนะคะ แล้วก็เคลื่อนย้ายได้ง่ายค่ะ ถามว่าวางในที่โล่งๆได้ไหมได้นะคะ เนื่องจากว่าฟาร์มของสาวร้อยเอ็ดมีพื้นที่ไม่เยอะค่ะ ก็เลยเอามาวางตรงไหนที่พอวางได้ก็วางวางเรียงเรียงกันไปนะคะ เนี่ยค่ะ ชมกันไปหลายๆอ่างค่ะ ค่ะสำหรับอากาศช่วงนี้ก็จะร้อนนิดหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆท่านใดที่เลี้ยงอยู่กลางแจ้งนะคะ ก็อาจจะเจอปัญหาแหนนี่จะไม่ไม่เขียวนะคะ คือจะออกเหลืองๆนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีงบก็สามารถกางสแลนได้นะคะ ถ้าใครที่มีบ่ออยู่กลางแจ้งอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีต้นไม้นะคะ อยู่อย่างนี้นะคะ มีต้นไม้ที่เราปลูกไว้อยู่แล้ว ก็สามารถทำบ่อใต้ร่มไม้ได้นะคะ แหนก็จะค่อนข้างที่จะเขียวนะคะ เหมือนกับของสาวร้อยเอ็ดเนี่ยค่ะ จะเขียวสวยงามค่ะค่ะสำหรับคลิปพาชมฟาร์มวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ